หอม ผมไม่แนะนำให้เวลาเสร็จกิจแล้วเปิดชักโครกแล้วกดนะ เพราะว่าละอองอ่ะละอองจากชักโครกอ่ะมันจะเป็นละอองเล็กที่เรามองไม่เห็น มันจะมองไม่เห็น ซึ่งมันจะไปเกาะในห้องน้ำเราเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลาเสร็จกิจอ่ะต้องปิดนะ ปิดฝาชักโครกแล้วก็กด นะไอ้พวกละอองที่เรามองไม่เห็นน่ะ เดี๋ยวมันจะไปเกาะตามแปรงสีฟันยาสีฟันผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ควรนะไม่ควร เพราะว่ามันมีคลิปวิดีโอ ของต่างประเทศเนาะที่เขาทดลองว่า เวลาเสร็จกิจเนี่ย ควรจะปิดฝาชักโครกหรือจะเปิดฝาชักโครกไว้เนี่ยทุกคนลองไป search ใน YouTube ดูนะ นะอ่ะทีนี้มาดูตัวนี้ โคล็อกซ์ ไอ้ก้อนเนี้ยเจ๋งมากนะ โคตรประทับใจ เพราะอะไรรู้ไหมห้องน้ำเนี่ยไม่ได้ขัดมาหลายเดือนมาก ยังขาวอยู่เลยดูเนี่ย ไม่ค่อยได้ขัดเลย นานๆทีหนึ่งจะขัดเพราะไอ้ก้อนเนี้ย เราแกะ